วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Star Rail เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือวันนี้มันมาสดๆ ใหม่ๆเลย กับอัปเดต patch หนึ่งจุดสี่ ของ Star Rail ที่มาใหม่สดๆ วันนี้มาวันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ สุ่มตู้กาชา time ครับ เรามี
อืม
rate สะสมอยู่ที่ ยี่สิบสอง และตู้อาวุธ
บวก
ตู้ light cone นี่ไม่ใช่ตู้อาวุธ <laughs> ไม่มี ไม่มีเลยแน่นอนก่อนไปเปิดเนี่ยผมมีสูตร
เติม
มีสูตรอีกแล้ว
สุดเวท
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุตส่าห์ช่วยผู้เสียนมึงเลยนะ
ผู้ช่วยมึงไม่ได้ช่วยกูการันตี
ครับคามองอยู่นะครับ <laughs> ครับคามองอยู่ โอเค สูตรนี้เนี่ยผมมีสองสถานที่ให้คุณไปเปิด สถานที่แรกก็คือที่ตรงนี้ครับ สถานที่แรก ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับ quest ตัวละครเนื้อเรื่องตัวละครหยานหยานชิงนะครับ โอ้โหทำไมข้างหน้าต้องมีมอนด้วยเนี่ย เพื่อความสบายใจ ขออนุญาตเคลียร์มอนก่อน ก่อนจะเปิดกาชาเนี่ย มาเปิดที่ location ที่เราเจอ Jingliu ครั้งแรกนะครับ แต่แต่ไม่ใช่แค่ที่นี้ที่เดียว เดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งถ้าเกิดเปิดไม่ได้นะครับ สูตรที่สองนะครับ ซึ่งสูตรนี้อาจจะยากสำหรับใครหลาย ๆ คนเลย นั่นก็คือ ในกรณีผมนะ location เรามันจะอยู่ที่คาวฟอร์ดซึ่งบริเวณจุดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับฟาร์ม relic สายฟ้าเลยมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งทีมตัวละครที่ตัวละครนั้นที่เคยเจอ Jingliu มาก่อน อันนี้มีสามตัวละครที่ผมแนะนำนะ ก็คือหนึ่งหยานชิง เพราะหยานชิงเป็นอิงกับตัวละครที่ได้เจอ Jingliu ถ้าเกิดใครไม่มีหยานชิงก็เอาท่านนายพลท่านนายพลจิงหยวนมาตั้งก็ได้ ถ้าเกิดใครไม่มีท่านนายพลจิงหยวนอีกก็เอาเบลดมาตั้งก็ได้ สามคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับ Jingliu ถ้าเป็นไปได้แนะนำหยานชิงนะ แต่แต่ถ้าเกิดใครไม่มีตัวละครตามที่ผมพูดมาก็ ยากหน่อยนะ อาจจะใช้ตัวหลัก เอ็ม ซี เราก็ได้นะ โอเค นี่คือสูตรสองสูตรง่ายๆครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราจะมากดกัน ทุกคนพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ่งทีเดียวออก
สามสิบสอง ไม่ออก เฮ้ย ได้การ์ดใหม่ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่ไม่ได้ตัวละครเลย สี่สิบสอง รู้สึกดวงไม่ดีไม่มาว่ะ สี่สิบสองโอเคยังดี สักหกสิบสองเราเราย้ายที่ โอเคนะ คราวนี้ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง กูว่ากูกูว่าควรย้ายที่
อ่า
<laughs> กูว่าควรย้ายที่ กูว่าควรย้ายที่หกสิบสอง
<laughs> Nope.
ไปย้ายที่ <laughs> ย้ายที่
โชคดีครับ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 
หกสิบสองแล้ว เริ่มลึกแล้ว ในกรณีที่คุณไม่สามารถสุ่มได้ Jingliu ในสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ ผมแนะนำให้คุณย้ายที่อีกที่หนึ่ง มันมีอยู่สองที่ที่จะทำให้คุณสุ่มได้ Jingliu นะครับ ก็คือ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวอีกที่หนึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับ
คอมมิชชั่นอะ
ซึ่งให้คุณมากดเสาวาร์ปตรงนี้ ให้คุณมากดเสาวาร์ปตรงนี้ และให้คุณเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มายืนอยู่ตรงกลางตรงนี้ สาเหตุทำไมเหรอ เพราะมันคือจุดสุดท้ายที่เราหยานชิง หยานชิงได้สู้กับ Jingliu ใช่ไหมเมื่อกี้หกสิบสองเลยนะ ต่อไปเจ็ดสิบสองนะ โอเค เชื่อในการเชื่อในศรัทธาย้ายที่ เหมือนจะไม่ช่วยอะไรเลยนะเจ็ดสิบสอง
ทำเลือดโลทำเลือดโลทำเลือดโล
กูต้องทำเลือดโลด้วยมั้ยเผื่อเจ๊บอกว่าชอบกระทืบเด็กใช่ไหมมากินขยะเรื่อยๆแล้วกัน
ได้
กินขยะให้ให้หยาดชิงกินขยะ โคตรทำร้ายเด็กเลย
เอ๋พอแล้ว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 
เดี๋ยวตาย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันนี้เมื่อกี้เท่าไหร่ละเจ็ดสิบสองใช่ไหมแปดสิบสองรอบนี้แปดสิบสองแปดสิบสอง
สี่สิบสอง
เฮ้ยออกว่ะ
เอาแล้วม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 าแล้ว
โอเคหน้าตู้หลุดๆเลย โหต้องให้กินขยะต้องให้กินขยะใช่ไหม
หลุดเลทนะครับคุณตรงเลทมาหลายตู้แล้ว
ใจเย็นอย่าพูดอย่างนั้นต้องให้กินขยะใช่ไหมนะฮะอาจารย์อาจารย์ครับสิบสามอ่ะเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้านะต่อไป
เจ็ดสี่
โอ้ตกใจโอ้ตกใจเจ็ดสิบห้าเจ็ดหก
เจ็ดหก
โอ้
เจ็ดเจ็ด
อ๋อ
เจ็ดแปด โอ้ตรงเลท let's go
ตรงเลนกี่ตู้แล้วเนี่ยเฮ้ยสูตรนี้ได้ผลโอ้โห
กูบอกแล้วให้เดินทั้ง
เจ็ด
ขยะกูบอกมึงแล้ว
ต้องเข้าไปหยันชิงเล่นหรือหนึ่งเหรอโอ้โห
กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้ว
เจ็ดสิบตีเจ็ดสิบแปดนะอ่าหนึ่งสองสามสี่เหลือเศษสี่โอเคต่อไปไลท์โคน
มันกดทีเดียวออกนะถ้ามึงกูว่า
ถ้ามันกด
ไม่ใช่แล้ว
ถ้ามันกดทีเดียวออกกูว่าอาจารย์มันต้องเป็นอะไรกับถังขยะแน่นอนละอ่ะ
กูว่าไม่ใช่ กูกูว่าไม่ใช่แล้ว
สิบไม่มีเลทดองเลย
โอเค โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค โอเค อ่าต่อไปยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ ไม่ใช่
ไม่ได้
ยี่สิบไม่ได้สามสิบ สามสิบ แน่ใจแล้วว่าเรายืนถูกที่อ่ะ
ถูกเออเฮียกูรู้
สี่สิบ เฮ้ยสี่สิบ
เนี่ยสี่สิบเห็นไหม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 
ดูดูดู ดูดูต้อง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 ดูสี่สิบสูตรนี้ได้ผลฮะทำให้หยานชิงเลือดเหลือหนึ่งอ่ะอันนี้สามสิบเอ็ด
เห็นไหม
สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่มึงนับเลยดิเฮียสามสิบห้า สามสิบหกเฮ้ยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดไหมสามสิบแปดเฮ้ยสี่สิบป่ะเนี่ยสามสิบเก้าสามสิบเก้า
ยี่สิบบ่ สามสิบเก้า
เฮ้ยตรงว่ะเฮ้ยเฮ้ยตรง
เฮ้ยตรงเลนว่ะไอ้เหี้ยกูว่าใช่แล้วล่ะไอ้เหี้ยกูว่าใช่ละกูว่าใช่กูว่าใช่
โอ้ได้ตีด้วยโอ้ยตรงเลนว่ะ เฮ้ย
กูว่าใช่ไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูเหอะ
กูสูตรนี้สูตรนี้แม่งใช่ว่ะ <laughs> ทำให้หยานชิงเล่นเหลือหนึ่ง เหมือนกูว่าอาจารย์ชิงเขาบอกว่าเหมือนกูโดนแกล้งอีกแล้วอ่ะเออเหี้ย
อ่ะ อีหนึ่งปะ อีหนึ่งปะ
เดี๋ยว seriously
เออเหลือ ร้อยโล
แล้วโทปัสไม่ให้กูเอาเลยเหรอ
เออ
อี หนึ่งเลยครับวงมีคนเชียร์ อี หนึ่งว่ะ
อีหนึ่งเลยอีหนึ่งเลย
สิบสี่ ถ้ามาออกตั้งแต่โลแรกกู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 ไม่กูไม่ขำไม่ออกอ่ะสิบสี่
สิบห้า
อ่ะ เดี๋ยวยี่สิบสี่
ยี่สิบ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่กูต้อง อี หนึ่งใช่ไหมล่ะโอ้ ยี่สิบสี่ไม่ออกว่ามันไม่ออกง่ายๆหรอกยี่สิบสี่นะถือว่าเป็นการสะสมเรทแล้วกันอ่ะสามสี่
โอ้
สามสี่อ่ะสี่สี่
สี่สี่
เลขสวยนะสี่สี่อ่ะ ไม่สวยวะไม่
เอ้ย
ไม่สวยแล้วห้าสี่ว่าไม่สวยแล้ว ห้าสี่ไม่สวยยังอยู่ที่เดิมอยู่นะหกสี่นะ ไม่สวยเลย
เจ็ดสี่
อ่ะเจ็ดสี่ทำไมทำไมต้องเป็นเลขเจ็ดไม่เนี่ยฮะเจ็ดสี่นะ No. โอ้โหไม่สวยเออ
โอเคแปดสิบสี่เรียบร้อย
เรียบร้อยเอออันนี้อันนี้ลึกอันนี้ลึกกับลึกมากๆลึก
ลึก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 เลยอันนี้ลึกมาก
แปดสี่โอเค
เรียบร้อย
โอเค
skip เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจ็ดสิบห้าอ่ะ
skip เลย
ต่อไปเจ็ดหก
อ่ะเจ็ดหกเจ็ดหก
เจ็ดหก อ่ะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด
ฮ่า
มันตรงตลอดแล้ว
ฮ่า
เออ
ฮ่า
อะไรเจ็ดสิบเจ็ด
เดี๋ยวไลฟ์หน้ากูกูกูไม่อยู่ด้วยละกูกูไปละกูกูไม่อยู่ละ
ทำไมวะทำไมวะเฮ้ยเฮ้ย
ไลฟ์หน้ากูกูไม่อยู่ได้ละไลฟ์หน้ากูไม่อยู่ได้ละ
เอ้ยตรงตรงเลทตลอดเลย what the fuck รหัส
แชทกูไปละแชทบาย
เดี๋ยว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 ใจเย็นโอ้แต่เพชร
กูแล้วแชท
แบบมันสูบเพชรไปเยอะมากเลยนะ Jingliu เนี่ย
ต้องต้องเชื่อกูแล้วนะต้องเชื่อกูแล้วนะต้องเชื่อกูแล้วนะต้องเชื่อกูแล้ว
จ้าจ้าจ้าคุณทำอะไรเดี๋ยวกูเชื่อเลยรอบนี้เดี๋ยวกูถวายอะไรเนี่ยกระต่ายบอกต้องโดนเพื่อนทิ้งแล้วดูท่าอุ้ยมันมันไม่หลุดเลทเลยนะจริง
ไม่ต้องห่วงตายเดี๋ยวกูทิ้งมันก่อนเลยกูทิ้งมันก่อนเลย
แป๊บนึงนะกูไปฮิวหยานชิงก่อน กูไปฮิวหยานชิงก่อนกูสงสารหยานชิงมากเลย อี สอง พอแล้ว อี สอง แม่งมีคนบอก อี สอง
ดูดดวงกูสะเละเทะเลย
สมัยใช่ว่ารอบหน้าเอ้ยถ้าถ้า
ไง
ถ้าเกิดรอบหน้าไอ้หมอดวงไม่ดีกูว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆอ่ะ
ก็เพราะมึงอะแหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตอนพูดสวนกูก็ไม่ได้การ์ด
อี หนึ่งว่ะ ก่อนอื่นนะผมขออัพอาจารย์ก่อนนะอาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับหยานชิงกินขยะไปเจ็ดถุงพอพอใจหรือยังครับ
เออมึงมึงมึงต้องเปย์บัตเตอร์พาร์ให้กูละ
เดี๋ยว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 แม่งรีดแม่งรีดค่าไถ่กูอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าถ้าเป็นรองเท้ารองเท้าจะเป็นอาตาคิ
Wait a minute.
เดี๋ยวรองเท้าอะไรมีอัตราคีมันมีแต่ speed อัตรา
อี
รองเท้าออฟหลักมันไม่มีอัตราคี
มีอย่าเถียงกูดิเชื่อกู
มี รองเท้าวันพวก รองเท้าบ้านไหนมันมีอัตราคีวะ